เฮ้ย ทำไมหวานกันแบบนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ก็ เมื่อกี้แหละพอดีดินบอกรักฉันน่ะ
จริงเหรอคุณฟ้า ฉันดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยจริงๆอะ จำคำฉันไว้ด้วยนะ ว่าพี่ดินนี่แหละ ว่าที่สามีแห่งชาติคนต่อไป
เดี๋ยวทราย พี่ไม่ขอรับตำแหน่งนี้ได้ไหมอ่ะ พี่ขอแค่ เป็นแฟนคุณฟ้าคนเดียวพี่ก็พอนะ
สายตาแบบนี้ ห้ามไปมองคนอื่นแล้วนะเพราะฉันให้นายมองได้แค่ฉันคนเดียว
รับทราบครับ
โล่งอกนึกว่าคุณฟ้ากับพี่ดินจะเข้าใจกันผิดเพราะว่าทรายซะอีก
เปล่าเลย จริงๆเราก็เป็นเพราะทรายนะที่ทำให้เราสองคนยอมรับใจตัวเองอะ
คุณฟ้า ดิน นี่หมายความว่าไง
ทำไม นายไม่เคยเห็นคนเป็นแฟนกันเหรอ
แฟน ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าคุณจะยอมรับไอ้ดินเป็นแฟน
นี่เป็นอะไรมากไหมเนี่ยแทนที่จะยินดีกับเพื่อนจะสงสัยอะไร
ก็เท่าที่รู้เนี่ย แม่ของคุณฟ้าไม่ชอบไอ้ดิน แล้วจะยอมให้คบกันได้ยังไง
ฉันจะทำให้แม่ของคุณฟ้ายอมรับในตัวฉันให้ได้
เหมือนที่แม่คุณรักยอมรับในตัวฉันน่ะเหรอ แกคิดว่ามันง่ายเหรอวะ มหาเศรษฐีกับหมาวัดอย่างแกเนี่ยนะ
ฉันไม่ได้คิดว่ามันง่าย แต่ฉันอยากรักคุณฟ้าต่อไป ต่อให้ยากขนาดไหน ฉันก็จะทำ
ยอด
ว่าไง
วันนี้ตอนบ่าย 2เนี่ย คุณมีประชุมเตรียมความพร้อมถ่ายโฆษณานะครับ พอดีว่าทีมงานเขาเลื่อนมาให้เร็วขึ้นน่ะ คุณคงไม่มีเวลาเตรียมตัวใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรนะครับ ทีมงาน support คุณเต็มที่เลย แล้วเจอกันนะครับ ครับ อ้าว ฉันคิดว่าแกไปทำงานแล้ว
กำลังจะไปค่ะ เมื่อวานพี่ไปไหนมาเหรอ น้องว่าจะปรึกษาเรื่องงานหน่อย แต่ว่าหาไม่เจอ
จะไปไหนได้ ฉันก็ประชุมทั้งวันนะสิ ช่วงนี้ฉันทำงานหลายอย่างอะ ปวดหัวไปหมด
แล้ว บูนล่ะคะพี่ได้เจอกันบ้างหรือเปล่าเมื่อวานบูนก็ไม่อยู่
ก็ ไม่ได้เจอกันเลยนะ เห็นได้ข่าวว่ามันงานยุ่งเหมือนกันนี่ รู้สึกว่า มีงานด่วนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ
นะ ไปประชุมเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมนะนะนะ
โอ๊ย หมั่นไส้
คุณไปเถอะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นดีกว่าพอดีผมมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ
ก็ได้ เดี๋ยวไว้เจอกันนะ
อยากพูดคำว่ารักบอกไปให้เธอได้ฟัง